ฮิตส่งท้ายช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราสร้างก่อนซ่อมสุขภาพของคนมาแล้ว
ครับ อา
ตอนนี้
เรามาสร้างก่อนซ่อมสุขภาพของน้องหมาน้องแมวกันบ้าง
ใช่นะครับ
เราอยากรู้ไหมว่าเวลาเขามีกิริยาท่าทางอะไรกับคลอเคลียกับเราเนี่ยเขาสื่ออะไรกับเรา
อ้าว อยากรู้จังเลยว่าน้องแมวทำอย่างนี้น้องน้องหมาทำอย่างนี้เนี่ยเขาหมายถึงอะไร
อา หมายความว่าอะไร อา
อ่าเรามาขึ้นภาพกันดูเลยดีกว่าครับ
ครับผม อย่างแรก
ว่าน้องน้องแมวท่าแบบนี้เขาหมายถึงอะไรบ้างนี่อย่างน้องแมวนะครับท่าแรกเนี่ยถ้าหางยกขึ้นแล้วม้วนเล็กน้อยเขาสนใจเราอยู่นะไอ้
อา ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยหางอยู่นิ่ง ๆ แต่ว่ากระตุกเป็นครั้งคราวเนี่ย แปลว่าเขาไม่ค่อยสบายใจมีความทุกข์
มีความทุกข์ด้วยเหรอแมวอ่ะเออถ้าหางต่ำแล้วฟูเนี่ยคือเขากลัวเรานะ
ใช่มีความทุกข์ด้วย อา แต่ถ้าเกิดหางสะบัดไปมาอย่างรุนแรงเนี่ย
อืม
แปลว่าเขาโกรธ
ใช่แต่ถ้าเกิดหางลดต่ำอยู่ระหว่างซอกขาเขาเลยเนี่ยนะก็คือเขารู้สึกยอมแพ้แล้วอย่ามายุ่งกับฉันเลย
ยอมแพ้แล้ว ยกธงขาว
เอออ่ะไปดูน้องน้องหมาบ้างน้องหมาบ้าง
ถ้าน้องหมาล่ะน้องหมา อา ถ้าน้องหมาแบบว่ามีอาการแบบว่าสบาย ๆ ไม่ค่อยเครียดนะครับ
ครับ
ก็จะหางตกปลายชี้เล็กน้อยเหมือนรูปบนรูปบนซ้ายเนาะ
อ่าน้องหมาสบายๆใช่ถ้าหางตั้งไปหางกระติกเบากระดิกเบาๆเนี่ยนะครับก็คือแสดงความรักเนี่ยเขารักเราละ
แสดงความรักกับเราอาถ้าเกิดหางสะบัดอย่างรุนแรงเนี่ย
อืม
เขาโกรธเราแล้วนะ
เออไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดดุร้ายก้าวร้าวเนี่ยจะหางชี้ตรงขนหางตั้งอันนี้อย่าเข้าใกล้นะครับเตือนเด็กๆไว้เลยว่าถ้าเกิดเห็นสุนัขหางตรงขนชี้ตั้งเนี่ยนะครับขนหางตั้งเนี่ยห้ามเข้าไปยุ่งเขาไปให้อาหารเขาไปเล่นกับเขาไม่ได้
หิวหรือเปล่าเนี่ยโกรธ เออ เขาไม่เป็นมิตรกับเราเนาะ
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกังวล
เออ
เราไปกวนใจเขาเนี่ยเขาก็จะหางนิ่ง
เออเออ
แต่ว่าปลายเนี่ยจะกระตุกแรงๆเหมือนน้องแมวเลย
แล้วถ้าหมายอมแพ้บ้างล่ะยอมแพ้เออหางตกอยู่ระหว่างขาเหมือนกัน
ไปซุกอยู่ขาข้างหลังอา
เออน่ารักมากเลยนะครับเราก็ต้องเรียนรู้รู้เขารู้เราไว้นะครับเผื่อว่าเวลาเราไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวจะได้เตือนบุตรหลานเราว่าท่าแบบนี้อย่ามาอยู่ใกล้
ใช่ครับ น้อง ๆเนี่ยต้องสังเกตเนาะ
ท่าแบบนี้อันตราย
น้อง ๆ ต้องรู้จักสังเกตนะครับ
ใช่ ใช่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับอากาศร้อนด้วยต้องระวังเรื่องของพิษสุนัขบ้าด้วย
อืม ใช่ โรคพิษสุนัขบ้าน่ากลัวมาก
นะครับวันนี้ก็คงได้รับสิ่งดีๆนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยครบถ้วนเลยสร้างก่อนซ่อมนะครับสำหรับวันนี้สิ่งดีๆของผมเหมือนกันต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆ
ครับผมใช่ครับ จากไฮบริดนะครับผม
นะครับจากไฮบริดใช่นะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์ของเรามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus นะครับ
ใช่ครับ ใช่ Steak Be Tasty
ใช่ ดี ที เอ็กซ์ Fiber
แล้วก็ X-back Fortis นะครับผม
ใช่นะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะครับฮิตติดหมอสดสี่ทุ่มวันอังคารนะครับถ้ารีรันนะครับวันพุธตื่นมาเลยนะครับหกโมงเช้านะครับวันศุกร์บ่ายโมง
ครับผม ครับผม บ่ายหนึ่ง
วันเสาร์
แปดโมงเช้า
วันอาทิตย์
เวลาใหม่ของเราบ่ายสองครับอา
ใช่ครับก็ทางช่องนะครับ True แปดสิบห้า หรือ ห้าสิบเอ็ด นะครับเจอกันช่องใหม่แล้วนะห้ามจำผิดนะครับห้ามไปแทงหวยผิดเลขนะครับ
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ดูในยูทูบได้นะพิมพ์ว่าฮิตติดหมอครับผม
อ่าย้อนหลัง ใช่แล้วพบกับความสดใสของกอล์ฟไอซ์
อาโอ้โฮน่ารักมาก
นะครับกันใหม่ได้ในเทปหน้านะครับในวันอังคารหน้านะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วนะครับ
ดูนะ ครับผม ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ